สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้นะคะทางรายการของเราจะนำเสนอเกี่ยวกับสินค้า otop ที่ขึ้นชื่อนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะดิฉันเองอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่ 136/66 ซอยจรัญสนิทวงศ์4นะคะหลังวัดท่าพระค่ะซึ่งที่แห่งนี้เป็นกลุ่ม otop เพ้นสีนะคะดังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะมีความสวยงามปราณีตมากๆจริงๆนะคะซึ่งมีคุณลุงสมศักดิ์เป็นประธานกลุ่มที่แห่งนี้นะคะเมื่อก่อนก็จะมีผู้มาศึกษาค้นคว้าหาความรู้มากมายค่ะแต่ปัจจุบันนะคะได้ลดน้อยถอยลงเดี๋ยวเราก็จะไปพูดกับคุณลุงสมศักดิ์กันว่าทำไมปัจจุบันนี้คนถึงได้ลดน้อยลงไปนะคะแล้วก็จะไปดูวิธีการทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ด้วยไปชมเลยค่ะ ลุงสมศักดิ์สวัสดีค่ะ
ผมนายสมศักดิ์ทรัพย์ไพบูลย์
ครับ
ประธานกลุ่ม SML ชุมชนโค้งกระเทียม
ผมก็เตรียมหลังวัด
หลังวัดท่าพระเดิมเรามีตั้งกลุ่มมีประมาณ10คนนะครับ
ครับ
เสร็จแล้ว ก็ได้ฝึกฝนกันไปอยู่ประมาณพักหนึ่ง
ครับ
ก็เริ่มมีการ หนีหายกันไปบ้าง
เพราะว่า
เนื่องจากมันต้องใช้เวลามาก
อืม
และต้องใช้ความละเอียด
ครับ
ก็
ผู้ฝึกก็เลย
ผู้ฝึกก็ท้อกัน
ท้อ
นะ กว่าจะได้งานชิ้นหนึ่งแล้วมันไม่สำเร็จในเมื่อเสร็จแล้วมันต้องรอแห้งอีก
ครับ
มันใช้เวลานาน
ครับ
ก็เลยทำให้ แต่ละคนก็เกิดความเบื่อหน่าย
ครับ ครับ
ผลสุดท้ายก็ กลุ่มนี้ก็ ไม่เกิด
ครับ
นะ
คือเกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ต้องเลิกไป
ครับ
เนื่องจากว่าลูกศิษย์หรือกลุ่มเรา
มัน ต้อง
ไม่สู้
คือท้อครับเราบอกไม่สู้ก็คือท้อ
ฮะ
เพราะของพวกนี้มันต้องใช้ ความใจเย็นแล้วก็ รอ ความแห้งของสีอีก
ครับ
เวลามันเลย นานไป
ก็เลย
ครับก็
หยุดกันไปเอง
หาหยุดกันไปเอง
ครับ ปัจจุบันนี้เรามีการสอนหรือให้ฝึกอาชีพ อยู่หรือไม่ฮะ
คือตอนนี้ในโครงการของ SML ตอนนี้จะมีการสอนอาชีพประเภทอื่นอีก
ครับ
เช่นทำขนมแล้วก็ทำของเล่นจิ๋ว
ครับ
ซึ่งกำลังโครงการนี้จะเริ่มขึ้น อีกภายใน 2-3 เดือนข้างหน้าครับ
ครับได้ข่าวว่าเป็นประธานกลุ่มด้วย
ครับผมเป็นประธานกลุ่ม SML ครับ
อ๋อ ตอนนี้
ซึ่งได้งบประมาณจากรัฐบาล400,000
ครับ
บาท
ครับให้สนับสนุนเพื่อที่เป็นการส่งเสริมการฝึกอาชีพที่โครงการใหม่นี้
ค่าสนับสนุน ครับ
รวมกับวิชาชีพที่เห็นข้างหน้านี้ด้วย
คือรวมทั้งกับวิชาเพ้นท์นี้ด้วย
ครับ
ซึ่งผมจะทำให้มันเกิดให้ได้
ครับ
เพราะว่าผลผลิตพวกนี้จำหน่ายได้หมด
ฮะ
ซึ่งทุกคนเมื่อทำแล้วจะมีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ครับ
อย่างขวดใหญ่ที่สูงที่สุดเนี่ยขวดนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
ครับ สูงนี้800 บาทครับ
อันนี้เพ้นท์เสร็จแล้ว800 บาท
ครับ
อันนี้ขวดก็เป็นขวดเหล้าธรรมดา
เป็นขวดเป็นขวดซีอิ๊วญี่ปุ่นครับ
อ๋อซีอิ๊วญี่ปุ่น
ซึ่งเขาทิ้งๆกันนะครับ
ครับ ตอนนี้ถ้าทำเสร็จแล้วก็800 บาท
800 บาท
แล้วแจกันกลมๆอันนี้
แจกันนี้ก็ 1,200 บาท
1,200 บาท
ครับ
โอ้โหสีสันสวยมาก ลูกนี้ใช้เวลาทำนานไหม
อันนี้ถ้าทำจริงๆก็1 วันครับ
1 วันเสร็จเลย
ครับครับ1 วันแต่กว่าจะแห้งนี่มันต้องเป็น1 เดือนนะบางทีเราทำด้วยใจรักนะฮะ
ครับ
คือทำไปทำไปมันก็ เพลินไปกับมันเอง
ฮะ
ครับแต่ว่า ผลที่มันจะได้มันช้าหน่อย
ช้าหน่อย
ครับ
แต่ยั่งยืน
ครับแต่มันดีขึ้นนะครับ
ครับ
คือใครเห็นก็ชอบอย่างนั้นเลย
ฮะ
ครับ
ขั้นตอนเวลาลงสีอย่างที่เห็นนะมีการใส่บล็อกมีการหล่อบล็อกก่อนเนี่ย
อันนั้นคือการเทครับประเภทเทพิมพ์
เทพิมพ์
เทพิมพ์ขึ้นต้นแบบ
ครับ
อันนั้นเป็นต้นแบบของหน้ากาก
ครับ
ซึ่งจะมามีการเพ้นสีบนหน้ากากอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับซึ่งอันนี้เป็นที่นิยมของตลาดตอนนี้ซึ่งชาวต่างประเทศ มาซื้อทีก็เป็นกุลุตกุลุตเป็นโหลครับ
อ๋อเป็นโหลๆเลย
ครับครับ
ขายได้
ขายได้
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยงานที่ยากที่สุดของลุงเนี่ยอะไร
ยากที่สุด มันก็ไม่มียากนะแต่ว่ามันเพียงงานบางอย่างถ้าชิ้นใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันกว่าจะแห้งมันก็เป็นเดือน
ฮะ
มันกว่าจะประสบขายได้อะมันเป็นเดือน
คือประสบการณ์เรานานมากแล้ว
ครับ
ทุกของทุกชิ้นถือว่ามันเป็นฝีมือของเราและทำออกมาก็คือเป็นงานง่ายหมด
ครับ ครับ
แต่สำหรับคนที่มาฝึกใหม่นี้ต้องใช้
ก็ต้องใช้
สมาธิละ
ครับแล้วก็
ใช้ความอดทน
ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ ต้องมีความ คิดริเริ่ม
ครับ
สู้กับมันนะฮะ
ครับ
แล้วมันจะประสบความสำเร็จ
ฮะรูปแบบต่างๆก็ต้องสลับไปเรื่อย
ครับ
มีรูปแบบใหม่ๆต่อยอดไปเรื่อย
ต่อยอดไปเพราะว่าไอเดียพวกนี้มันออกมาเองครับจากเราผลิต
ๆฮะ
งานมันพอเราผลิตจากดอกนี้มันกระโดดไปอีกดอกโดยสัญชาตญาณของมือเราอ่ะ
อ่า
มันจะเปลี่ยนมันไปเอง
ไปอัตโนมัติเลย
ทาง อัตโนมัติเลยครับ
เห็นมีหัวช้างหัวใหญ่ๆหัวนี้ทำเองไหม
ครับทำเอง
ทำเองทั้งหัวเลย
ครับทั้งหัวเอง
เพ้นสีเพ้นอะไรเอง
ครับ ถอดพิมพ์เองหมด
โอ้ ทุกอย่างนี่เป็นหมด
ครับ
เราได้ฝึกวิชาชีพมาจากไหน
ผมจบจากพ่อช่างครับ
โอ้
ครับ
จบเกี่ยวกับอุตสาหกรรม
ครับเกี่ยวกับการ painting และการแกะสลักครับ
ครับ
ครับ
แล้วจบมา
จบ
เรียนจบมาแล้วเรามาทำที่นี่เลยหรือว่า
จบทั้ง ผมเรียนจบผมก็ไปทำรับราชการที่กระทรวงอุตสาหกรรมครับ
โอ้ รับราชการหลังจากจบแล้ว
เยอะ ครับหลังจากจบแล้ว
แล้วไม่ได้เอาฝีมือในการตอนนี้
คือเราได้ไปส่งเสริมอาชีพในต่างจังหวัดนะครับเพราะตอนนั้นกรมมีแนวส่งเสริมอาชีพ
อ๋อ ครับ
ตามจังหวัดที่ไม่มีอาชีพ
ครับ
เช่นทางใต้ผมก็ไปมาหมดทุกจังหวัด
อืม
ทางเหนือก็ทุกจังหวัด
ครับ
เพื่อไปส่งเสริมอาชีพเกี่ยวกับการเพ้นสี
ครับ
การ แกะสลักอะไรพวกนี้ครับ
ครับ หลังจากเกษียณมา
ก็อยู่บ้านมันก็ว่างๆก็เอามาทำงานอาชีพพวกนี้
เอามาทำงานอาชีพพวกนี้เลยมาตั้งกลุ่มเลย
ครับ มาตั้งกลุ่ม
อืม
เพราะเผอิญผมได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้ากลุ่ม SMN อยู่ที่ในชุมชนโค้งกระเทียม
ด้วย อ๋อ
ก็เลยมาส่งเสริมอาชีพในชุมชน
ครับ เห็นว่าของข้างหน้าเนี่ยที่เห็นในรอบบ้านเนี่ยพอเดือนหนึ่งทำเสร็จปั๊บเนี่ยของมี ต่างชาติเข้ามาในเจ้าเหมาหมดเลย
คือเรามีลูกค้าเป็นประเภทที่เข้ามารับส่งออกครับ
ครับ
พอมาสินค้าไหนเราทำเสร็จเขาก็จะรับตัดออกไปเลย
อืม
เขาไปจัดการส่งเอง
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติ
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติ
อ๋อคนไทยนี่ให้ความสนใจกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ให้บ้างครับแต่บางส่วนเพราะว่า
ครับ
คนไทยเราในพวกนี้ประโยชน์ใช้สอยเขาไม่มี
ครับ
นะแล้วเขา มันรู้สึกว่าราคามันแพงเกินไป
อ๋อคือคนไทยคิดว่าแพง
ครับ
แต่สำหรับคนต่างชาติเป็นงาน handmade เนี่ยถือว่าเป็นศิลปะ
ทุกอย่างเขาเห็นเขาจะกระโดดตะครุบเลย
มีคุณค่า โดดตะครุบเลยทุกวันนี้เห็นว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ครับ ครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ไปเปิดเป็น ช็อปอยู่ที่ ที่
สนามหลวง
สนามหลวง2ครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นศูนย์ otop
ศูนย์โอท็อปด้วย
ครับครับครับ
ทางของคุณลุงสมศักดิ์เนี่ยได้ไปเปิดบูธที่นั่น
ครับ
ขายอยู่ที่นั่น
ครับ
ขายดีไหม
ก็ขายดีครับ
ขายดีขึ้นขายดี
ครับครับ
ของได้ข่าวว่าเต็มร้านเลย
ของเต็มร้านแล้วก็มีพวกต่างชาติมาจองไว้ต้องจองล่วงหน้านะครับ
จองล่วงหน้าโอ้
ครับต้องสั่งไว้ล่วงหน้าไม่งั้น
ครับ
เราทำให้ไม่ได้ไม่ทัน
อืมมีเขาไม่ได้ระบุไหมว่าจะเอาชิ้นนี้ชิ้นนี้หรือว่าเอารูปแบบไหน
ส่วนใหญ่เขาจะมาระบุเลยครับเพราะว่ามาดูตัวอย่างจากที่ร้านแล้วก็จะเอาชิ้นนี้10ชิ้น
ครับ มาดูแต่ที่นี่ก่อน
ครับครับจากร้านก่อน
แล้วก็ไปสต็อกไว้ที่นู่น
ครับครับ
อ๋อเห็นว่าที่ทางสนามหลวง2ที่ไปเปิดบูธเนี่ย
ครับ
ตรงนั้นมีสอนทำเป็น ฝึก
ครับ เดิมนะครับเราจะสอนเฉพาะวันพุธกับศุกร์
ครับ ครับ
แต่ตอนหลังนี้ได้ทราบว่าจะเหลือวันพุธวันเดียวหรือไงเพราะว่าคนมัน ไม่ ติดงานกันนะฮะมันเป็นวันทำงานกันเขาไปเรียนไม่ได้เขาจะให้ไปสอนวันอาทิตย์ซึ่งเรากำลังจะตกลงกันอยู่
อ๋อ ครับ ครับ อืม ครับ
ว่าจะสอนได้ไหมอะไรอย่างนี้
อืม ครับตรงเนี้ยเราทำขึ้นมาเนี่ยเราจะฝากอะไรไปถึงผู้ชมไหมอยากจะทางเราเนี่ยมี SML แล้วอยากจะให้มาร่วมหรือว่ามาในการฝึกอาชีพ
คือตรงนี้นะครับถ้ามีผู้ใดสนใจอยากจะ ได้รับความรู้เพิ่มเติมจะ
ครับ
ให้มาดู งานและเพื่อเรา ให้เราแนะแนวหรือสอนวิธีการได้เราก็ยินดีนะครับ
ครับ
เพื่อว่า อย่างน้อยๆว่าอันนี้ถ้าทำได้ก็จะเป็นรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งไม่ยากครับถ้าว่าทุกคนตั้งใจ
ครับ
แล้วก็ ของเราจะเปิดเผยกรรมวิธีทุกอย่าง
ครับ
อย่างโปร่งใส
ไม่ปิดบังเลย
ไม่ปิดบังเพื่อ
ทุกขั้นตอนเราจะสอนให้หมด
สอนให้หมดเพื่อให้ทุกคนมีอาชีพ
ครับ
เพิ่มขึ้น
ถ่ายทอดสุดยอดวิทยายุทธเลย
ครับ
เราจะไม่ปิดบังเลย
ไม่ปิดบังแล้วก็ใครรับได้เอาไปมาให้เลย
ให้หมดเลย
ครับ
ถ้าสนใจติดต่อได้เบอร์อะไรครับ
ติดต่อได้ที่ 02 868 2060 ซึ่งเป็นเบอร์บ้านนะครับ
เบอร์บ้านของลุงสมศักดิ์อยู่ที่นี่ตลอด
ครับ ครับอยู่ที่นี่ตลอด
โทรมาได้เลย
ครับ กับผมและอาจารย์ปานีนะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นภรรยาผม
ครับ
ติดต่อได้ตลอด
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะงานประติมากรรมฝีมือที่คุณลุงสมศักดิ์ทำนะคะดิฉันเห็นแล้วต้องน่าทึ่งมากๆค่ะต้องใช้ทั้งความปราณีตนะคะแล้วก็ความอดทนด้วยผลงานแต่ละชิ้นออกมาสวยสดงดงามจริงๆนะคะแล้วถ้าหากใครได้มาเรียนรู้นะคะรับรองได้ว่าสามารถสร้างรายได้ดีให้คุณแน่นอนแล้วก็หากใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่คุณลุงสมศักดิ์ให้ไว้เมื่อสักครู่นี้ได้ค่ะช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้าเราจะไปร้านของคุณลุงสมศักดิ์ที่สนามหลวง2ค่ะเราจะไปดูกันว่ามีผลงานสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะคะจะไปชมกันพักสักครู่ค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
ทำไม่ทันค่ะตอนนี้ทำแล้วก็ไม่แห้งด้วยเพราะบางพวกนี้ใช้สีน้ำมันจะเพ้นแห้งช้าค่ะต้องให้เวลาด้วย
ช้า ประมาณเดือนหนึ่ง
ถ้าลายใหญ่ๆนี่เดือนหนึ่งเลยค่ะ
เดือนหนึ่งกว่าจะแห้ง
ค่ะเนี่ยค่ะลายใหญ่ๆอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งเลย อย่างเงี้ยเดือนหนึ่ง
ครับ
<chuckles>
ใช้เวลาทำประมาณ1 วัน
ถ้าเวลาทำค่ะก็แล้วแต่ว่างานชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ถ้าชิ้นใหญ่ก็อย่างน้อยก็ต้อง1วัน
ครับ เป็นวัน
ค่ะ
ถ้าชิ้นเล็กๆอย่างรองเท้า
อย่างเล็กๆพวกนี้ก็ได้หลายชิ้นแล้วค่ะ
แป๊บเดียววันหนึ่งได้หลายชิ้น
ได้หลายชิ้นค่ะ10กว่าชิ้น20ชิ้นได้
ครับ
ค่ะ อืม
มาอยู่ที่นี่ เจ้าของตลาดเห็นว่าดูแลเป็นอย่างดีเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ดีมากเลยค่ะ <chuckles> ใจดีด้วย <chuckles> ค่ะ
ดีมากเลย ใจดีด้วย ครับ
อืม
วันนี้เนี่ยเห็นทางคุณลุงสมศักดิ์บอกกับทางรายการว่าที่เนี่ยมีการสอนฝึกอาชีพให้กับนักเรียนหรือว่าผู้สนใจด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สอนวันไหนฮะ
ถ้าท่าน ถ้าท่านใดสนใจก็มาเรียนได้นะคะวัน
ครับ
ก็คิดว่าควรจะเป็นวันอาทิตย์น่ะค่ะ
วันอาทิตย์
ค่ะ
ตอนนี้กำลังรวบรวมสมาชิกอยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งเห็นว่าเป็นประธาน XML ด้วย
อ๋อใช่คุณลุงเขาเป็นประธาน SML ค่ะ
เป็นประธานด้วยกำลังจะมาสอนกันที่นี่ด้วย
ค่ะ <chuckles>
นะทีนี้
ถ้าท่านใดสนใจก็เชิญได้ค่ะ <chuckles>
เชิญมาที่นี่เลย
ได้ค่ะ
สินค้าในของเราราคาประมาณเท่าไหร่
โอ้ต่ำสุดก็20กว่าบาท
อย่างที่เห็น ต่ำสุด20 กว่าบาท
ค่ะจนถึง 2,000ค่ะ
จนถึง 2,000 เลย
ค่ะ
2,000 นี่ชิ้นไหน
2,000นี่ชิ้นนี้ค่ะ ขออนุญาต
อ๋อ
อันนี้ไง
โอ้อันนี้ยากมาก
คือมันรายละเอียดเยอะค่ะ
รายละเอียดเยอะ
ค่ะ
ดอกเข็มนี่เหมือนของจริงเลย
ใช่ค่ะ <laughs> นี่ยังคนมาจับหักไปบ้างนะคะเข็ม
เหมือนของจริงเลย
<laughs> จริงๆก็จะแหลมออกมาแหลมมาเลย
อันนี้หมายถึงว่าถ้าไป ไอ้ที่เราทำเป็นลวดลายรูปนูนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็ไปโดนแรงก็มีโอกาสหลุดเหมือนกัน
ใช่เพราะอันนี้เป็นมันเหมือนเข็มจริงๆไงฮะ
เหมือนเข็มจริง
มันจะบางยิบเลยแต่ก็คือเป็นเนื้อสีอะค่ะ
ครับ
ค่ะคือพยายามเพ้นให้เน้นเหมือนของจริงที่สุดนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วอย่างหน้ากากข้างหลังเป็นไง
<laughs> ก็อันนี้เป็น เซรามิกนะคะ เป็นหน้ากากเซรามิกไว้ใช้ตกแต่งห้องนะคะ
อ๋อ
เนี่ยถ้าเป็นฝาที่ขาวๆก็จะดูสวยหน่อย
ครับ
นี่เรามาในลักษณะนี้ก็ต้องขอเขียวเอาไว้ก็เลยจะดู
ขอเกี่ยวไว้หน่อย
ค่ะ
แล้วอย่างกระถางเล็ก
อันนี้เป็นต้นไม้จริงนะคะ
ๆอ่า
อันนี้เลี้ยงมา3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้ว
คือมันอยู่ที่เล็กมันก็จะเล็กอย่างนี้ค่ะ <laughs>
อ๋อ ถ้าคนซื้อทั้งกระถางเลย
ได้ค่ะคืออันนี้จริงๆแล้วเราจะจำหน่ายแบบนี้แต่ให้ทราบว่าสามารถปลูกต้นไม้จริงได้ใช่ค่ะแต่ถ้าใครต้องการซื้อทั้งต้นไม้ด้วยก็ได้ค่ะแถมให้เลย
ก็ขาย อ๋อ เอาไปใส่แบบนี้ อ๋อ ครับ แถมให้เลย
<laughs> ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างรูป
อันนี้ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็มันจะเป็นแบบลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นแจกันก็ได้หรือจะใส่ปากกาดินสอก็ได้ใส่ทิชชู่ก็ได้เพราะว่าในเนื้อตรงนี้มันหน้ามันกว้าง
ครับ ครับ
แล้วแต่ประโยชน์ที่จะใช้คืออเนกประสงค์จะใช้ได้ทุกอย่าง
อืม
จะไปจัดดอกไม้หรือจะปลูกพลูด่างก็ได้ค่ะ
ครับ เห็นว่าคุณสมศักดิ์บอกว่าคุณป้าปานีเนี่ยเป็น มีฝีมือทางด้านการเขียนด้วย
อ๋อปัจจุบันนี้เป็นคนเพ้นเองหมดค่ะที่เห็นเนี่ย
เพ้นเองหมดเลย
ที่เห็นนี่คือเพ้นเองหมดค่ะ
เพ้นเองหมดเลย
ค่ะ
โอ้อย่างนี้อาจารย์สอนดี
<laughs>
<laughs> คุณสมศักดิ์เรียนรู้มานี่มาถ่ายทอดกับครอบครัว
ค่ะค่ะ
ตอนนี้วันนี้มีสาธิตให้ดูสักนิดหนึ่งไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอชมเลย
ได้ค่ะ
เสร็จแล้ว
ค่ะคุณผู้ชมคะภายในร้านนะคะก็มีผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆน่ารักมากมายนะคะทุกสิ่งล้วนแล้วแต่ทำจากมือของคุณป้าปานีกับคุณลุงสมศักดิ์นะคะแล้วก็ได้ฟังเสียงของคุณป้าปานีไปแล้วพร้อมกับชมฝีไม้ลายมือของคุณป้าปานีนะคะก็พบว่าแกทำด้วยความประณีตความอดทนความใส่ใจจริงๆนะคะสินค้าทุกสิ่งทุกอันนะคะแล้วก็มีคุณภาพจริงๆสวยงามมากๆด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
สภาวะจิตของอรูปภพสามารถมีอารมณ์ปรุงแต่งจิตได้หรือไม่ เพราะไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้ว
รูปภพปรุงแต่งจิตไม่ได้หรอก
ครับ
ถามว่าเพราะอะไร คำว่าปรุงแต่งเนี่ยเขาเรียกไว้อยู่ในจัดว่าเป็นสังขารและขันธ์สังขารและขันธ์ก็มี รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอรูปภพมีรูปไหม เมื่อไม่มีมันก็ไม่มีสังขารและขันธ์เมื่อไม่มีสังขารและขันธ์มันก็ไม่มีการปรุงแต่ง
เพื่อนที่ภูเก็ตก็บอกเพื่อนที่หาดใหญ่ก็บอกแฟนก็บอกให้เรา สบายมากดีค่ะ ตั้งแต่เกิดมาเกินคุ้มค่ะหายไปเลย
ตรงนี้หายเลย
จ้ามันรู้สึกมันเบามันโล่งไปหมดเลยจ้ะโอ้ไปทั่วหมดอ่ะไม่น่าเชื่อนะ
ช่วยเหลือประชาชน ด้วยภูมิปัญญาคนโบราณแบบง่ายๆตอกเส้น แก้ไขอาการปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่า หมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นกระดูกคดกระดูกเคลื่อนไตติดนิ้วล็อกมือชาเท้าชาและอีกหลายๆโรค DVD ชุดนี้เป็นการนำเสนอการตอกเส้นรักษาตัวเอง ศาสตร์การตอกเส้น เป็นการทดแทน นะฮะการใช้ยาคลายกล้ามเนื้อทดแทนการฝังเข็มทดแทนการผ่าตัดนะฮะแล้วก็เติมความสุขเติมรอยยิ้มให้กับครอบครัวด้วยกตัญญูรู้คุณค่านะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถ้าลูกตอกให้พ่อพ่อก็มีรอยยิ้มนะลูกตอกให้แม่แม่ก็มีรอยยิ้มนะลูกหลานตอกให้ปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายก็มีรอยยิ้มมีความสุขในครอบครัวฉะนั้นอาตมาไม่บรรยายมากนะต่อไปแล้วก็จำท่าเอาก็แล้วกันนะครับ นะว่านั่งท่าไหนวางแขนวางขาท่าไหนตอกอย่างไรนะครับวางจำเอาเองนะครับจำไม่ได้ก็ดูมันบ่อยๆ นะอุตส่าห์ช่วยคิดแล้วอุตส่าห์ทำให้ดูแล้วจำไม่ได้ก็เป็นสมองเป็นอัลไซเมอร์ไปแล้วครับนะเอาทำเองก็แล้วกันนะไม่บรรยายดูแล้วชอบอกชอบใจก็ทำกันแล้วก็บอกต่อๆกันว่าบัดนี้พระอาจารย์มหาศรีไพรสร้างแล้วครับ สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมอนุรักษ์มรดกไทยตอกเส้น 2,600 ปีที่ห้วยขาแข้งนะอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี สร้างให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ดูแลญาติผู้ป่วย ดูแลสังคมอย่างยั่งยืน เป็นศูนย์พัฒนาการตอกเส้น เป็นศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรใบยา แล้วก็ยังเป็นศูนย์ฝึกสมาธิ แต่อย่างว่านะชีวิตอาตมาเนี่ยมันเหมือนอาภัพนะคนที่จะเข้ามาหาเราเนี่ยนะไปหาทุกมดทุกหมอทุกโรงพยาบาลหมดกันเป็นแล้ว 200,000 300,000หมดกันเป็นล้าน พอมาหาเราเนี่ยโอ้ยหลวงพ่อเนี่ยเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เป็นนั่นเป็นนี่นะหลวงพ่อช่วยเท ตอกให้หายพอตอกเส้นให้หายแล้วก็20 บาท
เมื่อตอนที่แล้วเราดูของคนจีนทั้งหญิงและชายแล้ว ในตอนนี้เนี่ย เขาทำเสร็จออกมาแล้วรูปร่างเป็นยังไง
ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ อย่างที่เห็นคือเก็บรายละเอียดเหมือนกัน
ฮะ
เหมือนของคนไทยเหมือนกัน แต่
โหอันนี้ ละเอียดมากเลยนะเนี่ย
ก็เป็นลวดลายของทางฝั่งคนจีนเขาครับ
ครับ ดูแล้วมีการขุดอะขุดลงไปลึกมากเลยนะ
ครับ เสื้อผ้า ลายคม
ฮะ
คมมากครับ
นี่ขนาดอย่างหอกตัวเนี้ยก็คือเป็นไม้ในชิ้นเดียวของแผ่นนี้เลย
อ๋อตัวนี้ไม่ใช่ครับ คือตัวนี้ก็เรามีการเสริมขึ้นมา เสริมขึ้นมา
อ๋อ
จากตัวแผ่นเดิมครับ
อ๋อเสริมขึ้นมาให้มันเป็นตัวนูน
ใช่ครับให้เป็นตัวนูน
เฉพาะ สามรูปนี้เท่านั้น
เฉพาะสามรูปก็มีแบบอย่างเงี้ยฮะหัวมังกรก็จะมีนูนขึ้นมา
อ๋ออันนี้เป็นตัวเสริมเฉยๆ
ใช่ครับเสริมขึ้นมา
แต่ถ้าอย่างนี้อันนี้เป็นมาจากไม้เลย
อันนี้มาจากไม้เลยครับ
ขุดเลย
ขุดเลย
โอ้โหสวยงามมากเลย
ดูลวดลายของเสื้อผ้า มีขนนก
มีมิติหมดเลย
มีมิติครับใช่ เสื้อผ้าก็พลิ้ว
ฮะ
พลิ้วไหว
เสื้อผ้านี่เหมือนของจริงเลย นี่คืองานฝีมือที่ใช้มือแกะล้วนๆ
ถูกต้องครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับผู้บริหารของตลาดรัฐประชามาร์เก็ตสนามหลวง2ค่ะเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับผู้ที่จะนำสินค้า otop เข้ามาขายที่นี่ค่ะจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ก็จะต้องผ่านการคัดเลือกจากกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ว่าเป็นสินค้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพจาก 4 ภาคของประเทศไทยเลย เท่ากับว่าทั่วประเทศไทยมารวมกันอยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ และสำหรับเขาอยากจะสนใจ มาขายที่นี่จะต้องติดต่อ
ติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี่เลยนะคะแล้วก็ติดต่อที่สนามหลวง2ของเราเนี่ยค่ะตลาดรัฐประชามาร์เก็ตนะคะ
สำหรับเห็นว่าจะมีการทำบุญด้วยของที่นี่จะมีการทอดผ้าป่าช่วยแนะนำเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ก็จะมีการจัดมวยนะคะศึกระฆังคู่ชิงแชมเปี้ยนโลกนะคะเป็นการชกมวย เพื่อทำบุญเป็นมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่นะคะอันนี้เราจะสร้างวัดระฆังสาขา2ได้ชื่อมาว่าเป็นวัดบุรีราชวนารามนะคะอยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะก็จะทอดกันมวยเนี่ยเราจะชกกันในวันที่ 26 พฤษภาคมนี้นะคะมีการถ่ายทอดสด 2 ชั่วโมง นะคะทางไทยทีวีสีช่อง 5 นะคะแล้วก็ ทอดผ้าป่าเราจะทอดกันในวันที่ 6 มิถุนายนก็อยากจะเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องไปร่วมบุญกันเยอะๆนะคะ
ได้ที่วัดเลยใช่ไหมคะหรือว่า
ถ้าอยากทำบุญติดต่อได้ที่ตลาดเราแล้วก็ตามเบอร์โทรที่ขึ้นนี่เลยค่ะก็ทำในนามของมูลนิธิรัฐประชานะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะเราก็ได้รู้ถึงความสามารถของคนไทยฝีมือนะคะที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะคะทั้งของคุณลุงสมศักดิ์และของคุณป้าปราณีนะคะที่ได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่สวยงามแบบนี้ออกมา ซึ่งตอนนี้นะคะสินค้าของคุณป้าปราณีและคุณลุงสมศักดิ์นะคะผลิตแทบไม่ทันแล้วเนื่องจากชาวต่างประเทศนั้นได้สั่งจองกันเป็นจำนวนมากค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้วิธีการเพ้นท์บน วัสดุเซรามิกต่างๆนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ของคุณลุงสมศักดิ์ที่ได้ให้ไว้ข้างต้นรายการแล้วนะคะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญกับทางตลาดรัฐประชามาร์เก็ตนะคะสามารถมาได้ที่สำนักงานเลยค่ะหรือว่าโทรมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรียนอยากจะร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับสินค้า otop ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ที่สามารถสร้างรายได้ให้ชุมชนและชาวบ้านก็ส่งเรื่องมาได้ที่อีเมลหรือว่าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะวันนี้นะคะดิฉันและคุณสิริกรรวมไปถึงคุณป้าปราณีต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ
คุณลุงศักดิ์ครับ ได้ข่าวมาว่า จากที่เราทำฝีมืองานฝีมือตรงนี้แล้ว เรายังมีไปฝึกสอนที่ต่างจังหวัดด้วย
คือตรงนี้ต้องเกริ่นว่า สมัยที่ผมยังรับราชการอยู่นะฮะ
ครับ
ซึ่งผมเคย ลงไปฝึกสอนทาง จังหวัดทางภาคใต้นะฮะ
ครับ
ซึ่งบางแห่งที่มันเป็น ไกลมากอย่าง อำเภอบ่องอ จังหวัดนราธิวาสนะ ซึ่งเป็นติดแดนไทยมาเลยนะครับ ซึ่งในนั้นเนี่ย มี ผู้ที่เราคิดว่าเขาไม่ประสงค์ดีอะไรนะอยู่กันเยอะแต่เขาพอเราไปสอนเขาแต่ละคนเนี่ยดีใจมากครับ ที่เราเป็นเจ้าที่ถึงยังไปสอนส่งเสริมอาชีพเขาถึงนั้น
อืม
พวกหนุ่มสาวมาเรียนกันเยอะ
ครับ
แต่ละคนมาเรียนกัน ถึงวันที่ เราจะกลับจากการส่งเสริมอาชีพบางคนยังถึงมาส่งตามมาส่งถึงที่สถานี รถบัสเลยนะครับ
ครับ
บางคนถึง พูดอย่างไม่อายบางคนถึงกับน้ำตาไหล
ครับ
ซึ่งต้องผมไม่ได้ถ่ายภาพเอาไว้นะแต่ว่าได้รับความประสบการณ์ว่าเพราะเขา ไม่ได้รับความดูแลในตอนนั้นเลยแต่เราก็ได้ไป
ครับ
ช่วยส่งเสริมอาชีพเขาเอาไว้
ครับ
ซึ่งเราก็ได้รับ ความชื่นใจครับ
ครับ
เพราะเราทำ ดำริของพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ว่าสิ่งไหนที่เป็นทุกข์ยากที่ทำให้พี่น้องเรามีความเจริญและมีความ อาชีพเป็นอยู่ดีขึ้นเราควรจะไปทำอยู่ที่ตรงนั้น
ครับ
ซึ่งผมก็ทำตามนั้นครับ
ตามปรัชญาของท่านของในหลวง
ของในหลวงครับ
ทุกวันนี้เราก็ยังมีใจตรงนั้นอยู่อยากจะไปสนับสนุนต่อเหมือนกัน
ทุกอย่างตอนนี้ถ้าเบอร์เราเป็นไปได้เราควรจะไปสนับสนุนตรงจุดนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อเขาจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นและมีหูตาสว่างเพิ่มขึ้น ว่าเราให้ความ เป็นอยู่เห็นใจเขาอย่างแท้จริงอะครับ